ไม่มีจะกิน นอนศาลาริมทาง ศรเทพ ศรทอง เปิดชีวิตเคยลำบาก จากไม่มีจะกิน สู่เจ้าของโรงงาน นักร้องลูกทุ่ง ศรเทพ ศรทอง มีเงินสดให้ลูก สิบหก ล้าน เพลงนี้ดังมากสมัยก่อน ส่งแอ๋วเรียนราม มันดังขนาดไหน ก็ดังจนตั้งวงเป็นหัวหน้าคณะ ตั้งวงได้เกือบสองปี ไปเล่นทีไรแฟนเพลงมาให้กำลังใจแน่น แอ๋วนี่คือใคร แอ๋วเป็นคนที่รักกันชอบกัน มีตัวตน ถามว่าเขาเป็นกิ๊กไหม ก็มีนิดหน่อย เขาบอกว่าป่านี่สายเปย์ เห็นทั้งสร้อยทั้งเพชรแบบนี้ ถ้าถูกใจใครถึงกับถอดให้เลยจริงไหม ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนั้น คือเอกลักษณ์ รถหนึ่งคัน บ้านหนึ่งหลัง สร้อยที่ป๋าใส่อยู่ทั้งหมดนี้หนักไหม ก็หลายกิโล มันมากกว่าหลายร้อยบาท เส้นใหญ่สุดหนักร้อยแปดบาท แต่ละวงที่ใส่อยู่ในมือ ทำไมป๋าต้องใส่คู่กันสองวง ในโอกาสข้างหน้าเผื่อจะมีคู่บ้าง แสดงว่าวันนี้ป๋าโสด วันนี้มาโสดเลย แต่หนูสนใจเรื่องความเจ้าชู้ของป๋า เกิดมาเป็นผู้ชายสมัยก่อนคุยกับสาวพร้อมกันกี่คน คือสมัยที่โด่งดังใหม่ๆ กลิ่นอายของความดัง ชื่อเสียงเพลง อิทธิพลเพลงที่มีความโด่งดังเข้าไปในจิตใจคน ซึมซับเข้าไป แล้วเมื่อก่อนมันดังด้วยธรรมชาติ ทำด้วยตัวเอง แล้วไม่มีเงิน สมัยนั้นระบบนายทุนจ้างเปิดแล้ว ทีนี้ป่าไม่มีเงินที่จะไปจ้างเขาเปิดเลยเอาแผ่นไปให้เขาเปิด แล้วเอาแผ่นคืนไป สถานีวิทยุโน้นมาช่วยเปิดแล้วขอแผ่นคืนไปเปิดให้นักจัดรายการช่วย จนกระทั่งเพลงได้รับความสนใจและโด่งดังขึ้นมาถ้ามีเงินเหมือนสมัยนี้ประเทศไทยก็คือประเทศไทยของเราจะจ้างให้เรียบ เปิดที่ไหนก็จะได้ยินเสียง แต่สมัยก่อนมันไม่มีทุน สมัยตั้งวงเรามีโอกาสแต่ขาดเวลาคือผู้หญิงสวยๆ ที่เข้ามาติดพันหรือมาชอบ คือไม่มีเวลาที่จะสานต่อ เพราะจะต้องเดินทางตลอด คุณมุ้ยเป็นยังไงคะความเจ้าชู้ของป๋า คุณป๋าเป็นคนใจดี รักทุกคนที่เข้ามา เป็นคนใจมาก เพราะฉะนั้นลูกสาวจะต้องเป็นคนสกรีนให้ แต่ก็มีที่เราไม่รู้ ตอนนี้ก็มีบ้าง แต่เราไม่ค่อยรู้แล้ว จากไม่มีกิน มานอนศาลา แต่วันนี้ป๋าสามารถให้เงินสดลูกได้ถึง สิบหก ล้าน เป็นเงินให้เป็นทุนอันนี้เขาเรียกว่าสปอยไหม เป็นเงินทุนที่สนับสนุนให้ลูกไปทำธุรกิจ คุณมุ้ย สิบหก ล้านตอนนั้นไปทำอะไร พอดีทำโรงงาน เดิมคุณพ่อมีโรงงานอยู่แล้ว เรามีโรงงานผลิตยาสมุนไพรอยู่แล้ว โรงงานจริงๆมีสี่โรงงาน ผลิตยาสมุนไพรตาศรเทพ แล้วหมอมุ้ยเขาอยากมีโรงงานผลิตน้ำ เงินไม่พอพ่อก็ต้องดันลูกให้ลูกเขาไป ลูกได้ไปสิบหกล้าน ทำไมหลานได้ไปสิบแปดล้าน คือไม่ได้บอกใคร มันเกิดกัลยาณมิตรเกิดขึ้น ตอนที่หมอมุ้ยแต่งงาน แล้วป่านนี้แล้วทำไมไม่มีน้อง แล้วจะมีเมื่อไหร่ พอดีเกิดมา มาบอกป่าว่า เราก็มีเงินอยู่ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านที่ออมๆไว้ เขาเกิดวันที่สิบแปด แสดงว่าเขาไม่ต้องการเลขสี่ เขาต้องการเลขแปด ก็มีเงินอยู่ เอาสิบแปดล้านให้กับน้องมีบุญเลย